คุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยวในยามที่ชีวิตเต็มไปด้วยปัญหาไหมคะ เคยสงสัยไหมว่า เทวดาประจำตัวที่คนโบราณว่าไว้ มีอยู่จริงหรือเปล่า หรือในยามที่คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายอย่างเหลือเชื่อ คุณอดคิดไม่ได้ใช่ไหมคะว่า พลังบางอย่างกำลังปกป้องคุณอยู่ วันนี้โบราณว่าไว้จะพาทุกท่าน เดินทางสู่เรื่องราวของพิมดาว หญิงสาวผู้ซึ่งชีวิตเคยถูกโอบล้อมด้วยความทุกข์ จนเธอรู้สึกสิ้นหวังและสงสัยในทุกสิ่ง จนกระทั่งเธอได้พบกับหลวงปู่บุญส่ง ผู้หยั่งรู้ที่จะไขปริศนาความเชื่อโบราณ เรื่องเทวดาประจำตัว และนำทางให้เธอได้ค้นพบเงาบุญ และพลังคุ้มครองที่มองไม่เห็นที่เคียงข้างเธอมาโดยตลอด มาร่วมค้นหาคำตอบว่า เทวดาประจำตัวคือใคร พวกท่านทำงานอย่างไร และเราจะสร้างบุญและส่งกระแสจิตเพื่อเชื่อมโยงกับพลังคุ้มครองที่มองไม่เห็นนี้ได้อย่างไร คุณจะได้เรียนรู้ภาคปฏิบัติที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมกำลังให้เทวดาประจำตัว และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ร่วมเดินทางไขปริศนาแห่งความเชื่อโบราณนี้ ไปพร้อมกันเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับความจริงที่ว่า คุณไม่เคยโดดเดี่ยว และมีพลังคุ้มครองอันยิ่งใหญ่ คอยดูแลคุณอยู่เสมอ